ลิซ่าคนแสนดีล่าสุดทำของขวัญ ดี ไอ วาย ให้กับทีมใน อี พี ที่ แปด สำหรับช่อง YouTube Lily Film Official ค่ะของน้องลิซ่า Blackpink ที่มีผู้ติดตาม แปดจุดเก้า ล้านคนได้ลงคลิป อี พี ใหม่ค่ะ อี พี ที่ แปด ดี ไอ วาย Gift for my team ค่ะ ซึ่ง อี พี นี้ค่ะน้องลิซ่าน่ารักมากๆ นอกจาก อี พี ก่อนๆค่ะจะทำเสื้อมัดย้อมด้วยตัวเองให้กับแฟนคลับผู้โชคดีแล้ว ล่าสุดค่ะน้องยังทำแหวน ดี ไอ วาย เองให้พี่ๆแดนเซอร์และก็ลิซ่าทีมค่ะบอกได้ค่ะว่า take care ดีเฟอร์น้องลิซ่าค่ะตั้งใจใส่ใจกับอะไรสักอย่างก็รู้สึกดีค่ะ ยิ้มไปพร้อมกับน้องจริงๆมีแต่ความน่ารักไปหมดในคลิปค่ะยังมีช็อตโดนแย่งซีนจากเจ้าเลิฟน้องหมาสุดที่รักของน้องลิซ่าอีกด้วยที่กำลังหาอะไรอยู่ในนั้นออกสู่หน้ากล้องแบบไม่เขินอายเลยในขณะที่คุณแม่ถ่ายคลิปอยู่ค่ะหลังจากที่คลิปนี้ค่ะเผยแพร่ออกมาแฟนๆค่ะยังเข้ามาแซวน้องลิซ่าด้วยค่ะว่าเนี่ยคงจะเป็นเหตุผลที่โปรโมทน้อยนะสิเพราะมัวแต่ย้อมผ้าทำ gift อยู่นี่แหละกิจกรรมเยอะกันไปแล้วค่ะคุณและลิสาแหวนที่ทำออกมาก็แสนจะน่ารักบลิงทั้งหลายได้เห็นแล้วต่างเอ็นดูค่ะน้องลิซ่ามีจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์และก็ใจดีแบบนี้ค่ะแทนที่เขาจะซื้อของให้ทีมและก็นักเต้นแต่เธอพยายามอย่างมากๆจริงๆค่ะที่จะทำแหวนที่ปรับแต่งให้เหมาะสมกับพวกเขาเพื่อที่จะแสดงความขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักของพวกเขาในระหว่างการแสดงเดี่ยวของเธอค่ะใส่ใจทุกรายละเอียดคุณและลิสาค่ะเซนดีที่หนึ่งเลยจริงๆแฟนๆบอกไว้ซึ่งตอนแรกค่ะน้องลิซ่าบอกว่าคิดว่าจะทำคุกกี้แต่ก็ไม่มั่นใจในฝีมือของตัวเองเลยเลือกที่จะทำแหวน ดี ไอ วาย นั่นเองซึ่งเป็นแหวนที่กำลังอินเทรนด์ในขณะตอนนี้เลยค่ะแถมตอนนี้ก็มีพี่ๆทีมค่ะได้รับของไปแล้วด้วยอวดกันใหญ่ทางโซเชียลคนทำตั้งใจทำให้ขนาดนี้คนรับก็แฮปปี้หนักมากค่ะในคลิปของน้องลิซ่าค่ะน้องลิซ่าบอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกิจกรรมอัลบั้มของฉันสำหรับ staff ที่ทำงานหนักของฉันเพื่อทีมงานทุกคนที่ทำงานอย่างหนักฉันกำลังพยายามทำแหวนน่ารักน่ารักอยู่ฉันคิดมากจริงๆกับเรื่องนี้ตอนแรกฉันคิดว่าจะทำคุกกี้แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันรู้สึกเหมือนฉันล้มเหลวกับคุกกี้ฉันจึงลองพิจารณาตัวเลือกต่างๆและสินค้า ดี ไอ วาย ที่กำลังมาแรงในตอนนี้จริงไหมจะทำแหวนต่างหูคิดว่าทำแหวนน่ารักน่ารักวันนี้จะทำแหวนเองด้วยจริงๆแล้วฉันไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงตอนนี้ดังนั้นฉันจะฟังคำแนะนำก่อนจากนั้นค่ะก็เป็นเวลาที่มีสตาฟเข้ามาแนะนำน้องลิซ่าและลิซ่าก็บอกเขาว่าฉันคิดว่าประมาณ สามสิบ คนน่าจะทำได้โอเคฉันจะเริ่มทำแล้วฉันคิดว่ามันคงจะน่าเบื่อมากๆถ้าฉันทำด้วยมือของฉันเองโรงงาน ดี ไอ วาย ของลิซ่ากำลังดำเนินการฉันจะทำมันกับพี่ๆทุกคนสวมถุงมือใช่ไหมซึ่งมันน่ารักมากๆจริงๆอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้ดูเลยนี่คือวัสดุที่ซื้อมาจากตลาดดงแทมนมันน่ารักจริงๆมีแม้กระทั่งหัวใจด้วยนะโอ้พระเจ้ามันน่ารักมากๆมีดอกไม้ประดับสวยๆด้วยสงสัยว่าจะทำแหวนอะไรดีฉันจะเริ่มต้นด้วยการผสมสีเป็นต้นค่ะหลังจากนั้นค่ะก็เป็นขั้นตอนของการเริ่มทำและก็พูดคุยกับพี่ๆในทีมค่ะน่ารัก มากๆลิซ่าค่ะก็ยังบอกอีกว่านี่มันยากกว่าที่ฉันคิดจริงๆฉันคิดว่าฉันทำได้ง่ายๆเมื่อเห็นในโซเชียลมีเดียนะสำหรับคลิปนี้ค่ะผู้จัดการก็อยู่ข้างๆตลอดระยะเวลาการถ่ายทำนั่นเองนอกจากนี้ค่ะระหว่างทำไปก็บ่นไปค่ะบอกว่าพี่ๆทำสวยมากช่างต่างกับฉันมากในที่สุดแหวนวงแรกของน้องลิซ่าก็ออกมาแล้วค่ะเป็นสีแดงนั่นเองแฟนๆค่ะได้เห็นคลิปนี้ของน้องลิซ่าแล้วก็ต่างชื่นใจและก็ดีใจแทนทีมงานและก็พี่สตาฟค่ะบอกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนน่ารักค่ะแม้ว่าจะเป็นนักร้องเคป๊อปที่ดังระดับโลกแล้วแต่ก็ยังใส่ใจทุกรายละเอียดของคนใกล้ชิดอ่อนโยนใจดีและก็ถ่อมตนสุดๆเลยและก็มีเหตุผลอีกมากมายค่ะที่ทำให้คนนั้นรักเธอมากขึ้นทุกวันเรียกว่าน่าทึ่งมากค่ะใครค่ะยังไม่ได้ติดตามสามารถไปรับชมคลิปเต็มๆได้ที่ช่อง YouTube Lily Film Official ที่มีผู้ติดตามอยู่ แปดจุดเก้าห้า ล้านคนค่ะ อี พี ที่ แปด ดี ไอ วาย ของขวัญสำหรับทีมของฉันที่ Lily Film Official อย่าลืมไปปั่นยอดวิวกันค่ะคุณผู้ชม